ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ยาห้าสีอันล้ำค่า ภายในพื้นที่ตรงกลางของอาณาจักรแห่งความฝัน แม้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตแห่งความฝันที่น่ากลัวบางตัวที่หลัวเฟิงไม่สามารถตรวจจับได้ และพวกมันก็ถูกสิ่งมีชีวิตแห่งความฝันเหล่านี้โจมตีขณะค้นหาสมบัติ แต่หลัวเฟิงและทีมของเขายังสามารถรับมือกับพวกมันได้ในทีมนี้จักรพรรดิกุ้ยซือมีพลังมหาศาลและราชาเทพหวูซินก็มีกลอุบายมากมายทั้งสองแข็งแกร่งมากในการร่วมมือกัน ตอนนี้มีหลัวเฟิงซึ่งมีร่างโคลนจำนวนมาก ความสามารถของทีมในการจัดการกับความเสี่ยงได้รับการปรับปรุงขึ้น ห้าห้าห้า เมื่อท่านหลัวเหออยู่ที่นี่เราจะปลอดภัยมากขึ้นในการสำรวจอาณาจักรแห่งความฝันจักรพรรดิกุ้ยซือยิ้ม เมื่อกี้ สิ่งมีชีวิตขั้นสูงสุดกำลังไล่ตามสมาชิกคนอื่นๆในทีมอย่างบ้าคลั่ง แต่ที่จริงแล้ว สมาชิกเหล่านั้นถูกเปลี่ยนแปลงโดยท่านหลัวเหอ ราชาเทพหวูซินหัวเราะเทพราชาหยุนเทียน ก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเช่นกัน ในอดีตการสำรวจอาณาจักรแห่งความฝันเป็นเรื่องน่ากลัวและอันตรายกว่านี้มากมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเมื่อมีเพื่อนร่วมทีมที่แข็งแกร่ง ข้ามีแค่กลเม็ด ร่างโคลนพวกนี้เท่านั้น หลัวเฟิงยิ้ม พวกเขานั่งอยู่ข้างลำธารดื่มกิน และหัวเราะรอคอยผลลัพธ์จากร่างโคลนของหลัวเฟิงที่สำรวจเส้นทาง หลัวเฟิง และคนอื่นๆมองไปในระยะไกลทีมหนึ่งกำลังบินด้วยความเร็วสูงมาก มีกลุ่มคนเก้าคนในทีม หัวหน้าเป็นบุคคลที่สวมชุดคลุมบุคคลดังกล่าวมีใบหน้าสามหน้าด้านหน้าซ้ายและขวา ใบหน้าทั้งสามกำลังสังเกตสภาพแวดล้อม หอคอยหวันฟา จักรพรรดิกุ้ยซือราชาเทพ อูซิน และราชาเทพหยุนเทียน ต่างตกตะลึงและทำหน้าจริงจังทันที หลัวเฟิงยังเห็นร่างในชุดคลุมของทีมนั้นอีกด้วยนั่นเจ้าของหอคอยหวันฟาใช่ไหม หลัวเฟิงไม่เคยติดต่อกับเจ้าของหอคอยหวันฟามาก่อนเลย และไม่มีความเกรงกลัวด้วย แต่เขาก็ยังรวบรวมข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับเจ้าของหอคอยหวันฟาไว้แล้ว ผู้ก่อตั้งเบื้องหลังกองกำลังต่างดาวหลักทั้งสาม ได้แก่พระราชวังเหลียงเจีย หอคอยหวันฟ้าและเรือเหงาแห่งกาลเวลาและอวกาศต่างก็มีวิธีการที่แตกต่างกัน เจ้าของพระราชวังเหลียงเจี๋ยเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการและทรงอำนาจมากที่สุด ส่วนพระราชวังเหลียงเจี๋ยมีการเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศแห่งเรือผู้โดดเดี่ยวแห่งกาลเวลาและอวกาศนั้นเป็นคนต่ำต้อยไร้ยางอายและโหดร้ายแม้แต่ประเทศโบราณทั้งสอง ก็ยังกลัวปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศนี้มากที่สุด ว่ากันว่าปรมาจารย์หอคอยหวันฟ้าแห่งหอคอยหวันฟ้าได้เชี่ยวชาญหวันฟ้าแม้ว่าการเคลื่อนไหวของเขาจะจำกัดอยู่แค่ระดับสูงสุดของอาณาจักรแห่งความโกลาหลก็ตาม แต่กลวิธีลับนับไม่ถ้วนสามารถทำให้ทีมภายใต้การบังคับบัญชาของเขาเปลี่ยนแปลงอย่างมีคุณภาพและกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากที่สุดในดินแดนขุมทรัพย์ ทีมที่สู้ด้วยยากที่สุดในการเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัวคือทีมที่นำโดยปรมาจารย์หอคอยหวันฟ้าจักรพรรดิกุ้ยซือรู้สึกกดดันเล็กน้อยและพูดด้วยเสียงที่ส่งมาว่ารีบออกจากพื้นที่แห่งความฝันนี้ไปซะ อยู่ให้ห่างจากพวกมันไว้ใช่แล้วรีบออกไปเถอะยิ่งไกลจากพวกมันเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ราชาเทพอู่ซินก็รู้สึกไม่สบายใจเช่นกันหลัวเฟิงถอนหายใจพลังของปรมาจารย์หอคอยหวันฟ้าการเคลื่อนไหวของเขาถูกระงับ และเพียงแค่การนำทีมก็ยังสามารถทำให้ผู้ที่มีสถานะสูงสุดในระดับที่สองของราชาเทพเช่นจักรพรรดิกุ้ยซือและราชาเทพอู่ซินรู้สึกท้อแท้และหวาดกลัวได้หากร่างจริงมาได้อาจารย์หอหวันฟ้าจะเลวร้ายขนาดไหน มนุษย์ต่างดาวทั้งสามคนนี้กล้าทำสิ่งที่ไม่รอบคอบเช่นนี้ไม่น่าแปลกใจเลยที่ทวีปต้นกำเนิดจะกล่าวกันว่าร่างที่แท้จริงของมนุษย์ต่างดาวทั้งสามคนนี้ไม่ต่างจากบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศหัวหน้าหอคอยหวันฟ้า เป็นผู้นำทีมและมองเห็นหลัวเฟิงและอีกสี่คนจากระยะไกลเป็นทีมของหอคอยสังสารวัฏและเมื่อเทียบกับอดีตแล้วมีสมาชิกอีกหนึ่งคนที่มีเกล็ดสีดำและเขาสีทอง ใบหน้าทั้งสามของปรมาจารย์หอคอยหวันฟ้าต่างก็ตรวจสอบทีมหอคอยสังสารวัฏในทันใดนั้นเขาได้สังเกตศึกษาและบันทึกข้อมูลมากมายจากหลายระดับข้าได้ขังพวกมันไว้แล้ว หากพวกมันยังคงอยู่ในพื้นที่แห่งความฝันนี้ต่อไป เราก็อาจหาโอกาสจัดการกับพวกมันได้ ปรมาจารย์หอคอยหวันฟากล่าว ผ่านการสื่อสารด้วยเสียง ครับ ท่านอาจารย์หอคอย สมาชิกทั้งแปดคนที่อยู่ข้างหลังเขา หกคนอยู่ในระดับที่สองของราชาเทพ และอีกสองคนอยู่ในระดับที่ไม่มีใครเอาชนะได้ในระดับแรกของราชาเทพ พวกเขาคือทีมรวมที่อาจารย์หอคอยหวันฟา เลือกตามวิธีลับที่ส่งต่อกันมาโดยอาจารย์ อาคารหวันฟา สมาชิกในทีมทั้งแปดร่วมมือกัน และความแข็งแกร่งโดยรวมสามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพได้ สมาชิกของหอคอยหวันฟาต่างก็ชื่นชมปรมาจารย์หอคอยผู้นี้ เนื่องจากปรมาจารย์หอคอยมักจะสั่งสอนพวกเขาถึงวิธีการฝึกฝน จึงถือได้ว่าเป็นครึ่งปรมาจารย์ฮะ ทีมหอคอยสังสาที่อยู่ห่างออกไปรีบถอย และเพียงชั่วพริบตาพวกเขาก็ออกจากพื้นที่แห่งความฝันนี้ไป พวกเขาจากไปโดยทิ้งพื้นที่แห่งความฝันนี้ไว้ ปรมาจารย์หอคอยหวันฟาส่ายหัว ระมัดระวังมากเกินไป พื้นที่แห่งความฝันทั้งหมดมีพื้นที่มหาศาล แต่ละพื้นที่มีอยู่โดยอิสระ เมื่อหอคอยสังสาออกจากพื้นที่นี้ ปรมาจารย์หอคอยหวันฟาจะล็อกพวกมันไม่ได้อีกต่อไป พวกเขากลัวเจ้าหอคอย อาจารย์ไม่จำเป็นต้องสนใจหอคอยสังสารวัฏ มีผู้คนในระดับที่สองของอาณาจักรราชาเทพ ที่เรียกเขาโดยตรงว่า อาจารย์ อาจารย์หอคอยหวันฟาได้ยอมรับลูกศิษย์ส่วนตัว สิบห้า คนจากสมาชิกภายใน ในแง่ของความสามารถในการสอนเขายังเหนือกว่าบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศ และยังเหนือกว่าเผ่าพันธุ์ต่างดาวที่อยู่เบื้องหลังพระราชวังสองอาณาจักร และเรือโดดเดี่ยวแห่งกาลเวลาและอวกาศอีกด้วย ความสามัคคีภายในหอคอยหวันฟายังมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด กับความเต็มใจของอาจารย์หอคอยหวันฟาที่จะสอนสมาชิกภายในหลัวเฟิง และทีมของเขาออกจากพื้นที่แห่งความฝันอย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่ข้าพบกับปรมาจารย์แห่งหอคอยหวันฟา ข้ารู้สึกประหม่า อูซิน เซินหวางอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ข้ารู้สึกว่าไม่ว่าข้าจะมีกลอุบายอะไรก็ตาม ก็ไม่มีความลับใดๆที่อยู่ตรงหน้าเขารอดไปได้ ความแข็งแกร่งของเขานั้นถูกกฎสูงสุดกฎเอาไว้ชัดเจน แต่เขาสามารถทำให้ทีมของเขาแสดงความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าออกมาได้ จักรพรรดิกุ้ยซือส่ายหัว ข้าตายไปแล้วถึงสามครั้ง โดยฝีมือของทีม หอคอยหวันฟา กี่ครั้งแล้วล่ะ หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจ ใช่ จักรพรรดิกุ้ยซือพยักหน้า ทีมของหอคอยหวันฟา มีการประสานงานที่สมบูรณ์แบบ เมื่อเราต่อสู้ดูเหมือนว่า พวกเขาจะคำนวณมาตรการรับมือของเราไว้หมดแล้ว ไม่ว่าเราจะต่อต้านหรือดิ้นรนอย่างไร เราก็ไม่สามารถหลบหนีได้ ทุกครั้งที่ข้าต้องใช้ วิธีหลบหนีทำลายขอบเขต เพื่อหลบหนี แต่เมื่อข้าใช้ วิธีหลบหนีทำลายขอบเขต ข้าก็ไม่สามารถพาสิ่งมีชีวิตใดๆไปได้ อู่ซินเซินหวางก็ส่ายหัวเช่นกัน วิธีการหลบหนีที่ทำลายโลกของอู่ซิน สามารถปรากฏได้ทุกที่ในทวีปต้นกำเนิดในทันที และสามารถออกจากโลกต้นกำเนิดได้ด้วยซ้ำ ในทางทฤษฎีแล้ว มันเป็นไปได้ที่จะไปยังโลกต้นกำเนิดอื่น จักรพรรดิกุ้ยซือกล่าว ข้าไปไม่ได้ ราชาอู่ซินส่ายหัว ข้าต้องมีพิกัดที่ชัดเจนเสียก่อน จึงจะหวังไปถึงโลกต้นกำเนิดอื่นได้ นอกโลกกรงแม้แต่ข้าก็หลงทาง ดังนั้น ข้าจึงออกไปเดินเล่นแล้วกลับมา โลกดั้งเดิม ช่างน่าทึ่ง หลัวเฟิงประหลาดใจ ท่านอู่ซิน ท่านบินออกไปนอกโลกกรงได้จริงๆด้วย เมื่อพูดถึงเทคนิคการหลบหนีแล้ว อู่ซินถือเป็นแนวหน้าของทวีปต้นกำเนิดจริงๆ จักรพรรดิกุ้ยซือหัวเราะคิกคัก การหนีออกไปนอกโลกกรงเป็นอย่างไรบ้าง หลัวเฟิงรู้สึกอยากรู้ มันอันตรายมาก ราชาเทพอู่ซินกล่าวว่า นอกโลกกรงนั้นมีแหล่งกำเนิดแห่งความโกลาหลที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งบรรจุพลังอันไร้ขอบเขตของแหล่งกำเนิดแห่งความโกลาหล เมื่อพลังของแหล่งกำเนิดแห่งความโกลาหลกัดกร่อน ชีวิตของเราในกรงนั้นจะถูกกัดกร่อนจนกลายเป็นความว่างเปล่าและตายไปโดยสิ้นเชิง ท้ายที่สุดแล้ว พวกเราก็ยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตในกรง สิ่งมีชีวิตที่เป็นหุ่นหยวนที่แท้จริงสามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่ของหุ่นหยวนได้อย่างสะดวกสบาย เทพราชาอูซินกล่าวหลัวเฟิงเข้าใจ เทพราชาหยุนเทียนมักจะเข้าร่วมทีมและรู้จักวิธีการของกุ้ยซู่และวูซินเป็นอย่างดี จักรพรรดิกุ้ยซวี่ตรัสว่า พวกเราได้พบกับทีมจากพระราชวังสองอาณาจักร และทีมจากศาลาหวันฟา ครั้งนี้พวกเรายังได้สำรวจพื้นที่อาณาจักรแห่งความฝันอีกห้าแห่ง และเราสามารถออกเดินทางได้แล้ว อย่าโลภเลย ราชาเทพ อูซิน ก็พยักหน้าเช่นกัน ยิ่งท่านสำรวจพื้นที่แห่งความฝันมากเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งอาจพบกับกำแพงใหญ่ในวันหนึ่งมากขึ้นเท่านั้น ข้าเห็นด้วย หลัวเฟิงพยักหน้า เขามีอวตารมากมายที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่แห่งความฝันต่างๆมานาน และสามารถหยั่งรากที่นี่ได้ ไปกันเร็วๆเถอะ ข้ากลัวนิดหน่อยเมื่อเห็นอาจารย์หอหวันฟา ราชาเทพหยุนเทียนก็พูดเช่นกัน เช่นเดียวกับตอนที่พวกเขามาพวกเขากลับมาพร้อมกับทีมทั้งหมดอย่างเงียบๆภายใต้เวทมนต์แห่งการหลบหนีจากสวรรค์ที่ซ่อนเร้นจากราชาเทพอู่ซิน และผ่านบริเวณทางเข้าของอาณาจักรแห่งความฝันที่ถูกปิดกั้นโดยสองประเทศโบราณอย่างระมัดระวังอีกครั้ง จากนั้นจึงกลับสู่โลกปกติของทวีปต้นกำเนิดได้สำเร็จเพียงพริบตา ทีมทั้งหมดก็ข้ามระยะทางอันไกลโพ้นจากทางเข้าสู่อาณาจักรแห่งความฝัน และมาถึงภูเขาห่วงเหยา ในภูเขาห่วงเหยาหลัวเฟิง และพวกเขาทั้งสี่รู้สึกผ่อนคลายอย่างเต็มที่ ห้าห้า การสำรวจดินแดนแห่งความฝันครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่นมาก แม้ว่าเราจะถูกโจมตีโดยโลกใต้ดินของทั้งสองดินแดน และถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตในดินแดนแห่งความฝันอันทรงพลัง แต่เมื่อมีท่านหลัวเหออยู่ที่นี่ มันก็ง่ายกว่าเมื่อก่อนแล้ว จักรพรรดิกุ้ยซือยิ้ม พวกเราจะแบ่งสมบัติกันตอนนี้ เทพเจ้าอูซินก็กล่าวเช่นกันดวงตาของหลัวเฟิง และราชาหยุนเทียนเป็นประกาย ทุกคนรู้ดีว่าสมบัติที่นำมาจากอาณาจักรแห่งความฝันครั้งนี้ มีมูลค่ารวมประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านเครดิต ราชาเทพอู่ซินกล่าว ท่านหยุนเทียนจะได้รับ ยี่สิบแปด ล้านเครดิต พวกเราอีกสามคนจะได้รับคนละ แปด ล้านเครดิต หลัวเฟิงก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย หลังจากได้ยินเรื่องนี้ สมบัติมูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านหยวนหรือ ตัวอย่างเช่น โควต้าสำหรับการเข้าสู่ดินแดนขุมทรัพย์ อวกาศอันไร้ขอบเขต สามารถแลกรับได้โดยแขกจากสองประเทศโบราณ และจะได้รับเพียง ห้าสิบ ล้านเครดิตเท่านั้น นี่เป็นจำนวนรายได้ที่คนธรรมดาในระดับแรกของราชาเทพคงไม่สามารถเก็บสะสมไว้ได้ตลอดชีวิต ในระดับของราชาเทียน คุณและคนอื่นๆ เมื่อพวกเขาเข้าไปในดินแดนแห่งสมบัติ ผลตอบแทนของพวกเขามักจะแย่กว่าระดับของจักรพรรดิกุ้ยซือ และราชาเทพอู่ซินมาก การเก็บเกี่ยวของหลัวเฟิงนั้น เทียบเท่ากับของจักรพรรดิกุ้ยซือ และคนอื่นๆ เห็นได้ชัดว่า โคลนนับร้อยตัวกำลังควบคุมกลุ่มชีววิทยาแห่งดินแดนแห่งความฝันทั้งหมด พร้อมๆกัน ซึ่งทำให้กุ้ยซู่ อู่ซินและคนอื่นๆตกตะลึงและสรุปได้ว่าการมีส่วนสนับสนุนของหลัวเฟิงนั้นไม่น้อยไปกว่าพวกเขาสองคนเลยโอเคทุกอย่างได้ถูกแจกจ่ายไปแล้วเทพราชาอู่ซินเพียงแต่แจกจ่ายสมบัติให้สหายทั้งสาม นอกจากนี้หลัวเฟิงยังได้รับสมบัติหายากมากมายที่เก็บไว้ในถุงผ้ามิติสมบัติเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยสภาพแวดล้อมพิเศษของอาณาจักรแห่งความฝันและมีค่ามากเพียงแต่หลัวเฟิงไม่ได้ฝึกฝนสายเลือดหุนหยวน ดังนั้นสมบัติส่วนใหญ่จึงไม่มีประโยชน์สำหรับเขาท่านหลัวเหอท่านทราบข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับสมบัติในอาณาจักรแห่งความฝันหรือไม่ ราชาเทพอู่ซินถามเราสามารถใช้ประโยชน์จากสมบัติเหล่านี้ได้ดีขึ้นและขายให้กับราชาเทพองค์อื่นๆได้ก็ต่อเมื่อทราบมูลค่าโดยละเอียดเท่านั้นข้ารู้หลัวเฟิงพยักหน้าอาจารย์ของเขาตี้ชูได้มอบมันให้กับเขาไปแล้วว่าแต่ ใครมียาห้าสีบ้างไหม น้ำอมฤตห้าสีนี้ว่ากันว่ากลั่นมาจากหัวใจของสัตว์ร้ายแห่งอาณาจักรที่เหนือระดับราชาเทพมีจำหน่ายเฉพาะในสองประเทศโบราณที่สำคัญเท่านั้น หากรับประทานเข้าไปก็จะทำให้ตนเองสอดคล้องกับเส้นทางแห่งการทำลายล้างต้นกำเนิดได้อย่างไม่มีที่เปรียบเสมือนลูกรักของเส้นทางแห่งการทำลายล้างต้นกำเนิดด้วยสมบัติชิ้นนี้ ท่านสามารถฝึกฝนเส้นทางแห่งการทำลายต้นกำเนิดของท่านได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้นยิ่งความสำเร็จในพื้นที่นี้สูงเท่าใดผลของเทคนิคการกลั่นจิตใจแห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น แต่ยาอันล้ำค่าหนึ่งชิ้นนั้นมีค่าถึงสิบล้านเครดิตและมีราคาสูงมากตลอดหลายปีที่ผ่านมายาอันล้ำค่าห้าสีเหล่านี้จำนวนมากได้ถูกส่งต่อไปยังราชาเทพผู้มาเยือนหลายองค์ไม่สิ กุ้ยซืออู่ซิน และราชาเทพหยุนเทียนต่างก็ส่ายหัว ยาสมบัติห้าสีนั้นหายากมากแม้ว่ากษัตริย์เทพเคอชิงบางพระองค์จะแลกมันไป แต่ส่วนใหญ่ก็ถูกใช้ไปนานแล้วกษัตริย์เทพอู่ซินกล่าวท่านไปหาอาจารย์ของท่านได้แล้ว อาจารย์ของท่านคือจักรพรรดิหลัวเฟิงพยักหน้าเมื่อปฏิบัติการนี้สิ้นสุดลงเราก็จะแยกย้ายกันไปจักรพรรดิกุ้ยซือกล่าวด้วยรอยยิ้มเราจะพบกันอีกครั้งสำหรับปฏิบัติการครั้งต่อไปเยี่ยมเลย เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ หลัวเฟิงและคนอื่นๆตอบรับด้วยรอยยิ้มทุกคนพึงพอใจกับการเก็บเกี่ยวนี้มากสำหรับหลัวเฟิง สมบัติที่สามารถสร้างเครดิตได้หลายสิบล้านเครดิตในหนึ่งการผจญภัยนั้นยังเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับเส้นทางการฝึกฝนของเขาอีกด้วย แน่นอนว่าฉันเต็มใจที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมบางอย่างต่อไปนี้ ในไม่ช้า หลัวเฟิงและพวกเขาทั้งสี่ก็แยกย้ายกันอย่างเงียบๆออกจากภูเขาหวงเหยา และกลับไปยังสถานที่ของตนเอง